สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้านท่ามาจันค่ะ ก็อยู่กันที่จังหวัดจันทบุรีนั่นเองนะคะ แล้วร้านอาหารนี้ค่ะ ก็เป็นร้านอาหารที่ขึ้นชื่อมากๆเลย วันนี้นะคะเราใช้เวลาในการรอคิวเกือบ 2 ชั่วโมงแน่ ร้านนี้นะคะจะตั้งอยู่ริมแม่น้ำจันทบูร แล้วก็สิ่งที่เขามีชื่อเสียงนะคะ เพราะเขาจะขายเป็นอาหารพื้นเมืองของเมืองจันทร์นั่นเองค่ะ ซึ่งการตกแต่งร้านของเขานะคะ ก็จะเป็นแนวสไตล์วินเทจย้อนยุคเหมาะกับการใช้ไลฟ์สไตล์แบบชิลๆเลยค่ะ แล้วเห็นว่าตอนกลางคืนนะคะ ก็จะมีดนตรีสดมาเล่นด้วย แล้ววันนี้ค่ะ เพื่อให้สมกับการรอคอยเราก็สั่งอาหารที่เป็น signature หลาย ๆ อย่างของเขานะคะ มาทานกันค่ะ ซึ่งจะบอกว่ารสชาติอาหารคืออร่อยมาก นึกย้อนไปในวัยเด็กเลย อาหารขึ้นชื่อของเขาก็อย่างเช่น ต้มแซ่บซี่โครงอ่อนหมูตุ๋น ไข่เจียวปูโหระพา หมูผัดเผ็ดกระวาน แล้วก็อาหารแนวแนวซีฟู้ดนะคะ ส่วนภาชนะที่ใส่มาก็เก๋ไก๋สไลเดอร์อย่างที่เห็นเลย ก็คือจะมีการใส่ปิ่นโต แล้วก็มาเสิร์ฟเรานั่นเอง ยิ่งทำให้การหม่ำอาหารในมือเนี่ยนะคะ มีอรรถรสอร่อยขึ้นเป็นกองเลยล่ะค่ะ ในส่วนของเวลาเปิดร้านนะคะ ถ้าใครจะมาต้องเช็คเวลาให้ดีๆ เพราะวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ เขาจะเปิดตั้งแต่ 4 โมงเย็นถึง 5 ทุ่ม และในส่วนของวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ ก็จะเปิดตั้งแต่เที่ยงเลยจนถึงเที่ยงคืน ซึ่งอย่างที่บอกนะคะ ถ้าจะมาก็ต้องมาก่อนเวลาเพื่อจับจอง ไม่อย่างนั้นก็จะต้องยืนรอ 2 ชั่วโมงอย่างเราในวันนี้ แต่ก็ถือว่าคุ้มค่าแก่การรอมากๆค่ะ อ้อลืมบอกไปว่าร้านอาหารท่ามาจันเนี่ยนะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งของโรงแรมนะคะ เพราะร้านท่ามาจันเนี่ยเขาก็มีโซนที่เปิดเป็นโรงแรมด้วย และร้านนี้นะคะเขาก็มีคาเฟ่มีกาแฟให้เราสั่ง แล้วก็มีขนมเค้กน่าทานมากๆเลยค่ะ เอาไว้ให้เราสั่งหลังจากที่เราได้ทานอาหารกันจนเต็มอิ่มแล้ว แต่วันนี้คือเราอิ่มมากๆ ก็เลยไม่ได้สั่งมา อย่างที่บอกค่ะ เพื่อให้สมแก่การรอคอย เราก็ต้องสั่งอาหารมาเยอะๆแบบจุกๆกันไปเลย ในส่วนของร้านนี้นะคะ ถือว่าอาหารรสชาติผ่านเลยทีเดียว และถ้าใครนะคะ มีโอกาสมาเที่ยวเมืองจันทบุรีค่ะ ก็ขอแนะนำร้านท่ามาจันเลยค่ะ รับรองว่าเด็ด